วันนี้นะคะเรามีคนหนึ่งที่มีประสบการณ์การลงทุนในกองทุนรวมมานานประมาณ ยี่สิบ ปีเลยนะคะ จะมาแชร์ให้ฟังว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มต้นลงทุนคืออะไร
ปีนั้นเนี่ยรับน้องเลย ก็คือ
<laughs> ปีอะไรจำได้ไหม
สองพันเจ็ด
อ๋อก่อนซับไพรม์
โอ้โอ้โอ้ โอ้
กำลังพีคเลย โอ้โห ลงทุนอะไรก็ดีไปหมด
จิ้มตัวไหนก็ขึ้น
ใช่ปีถัดไป
หลังจากนั้น
<laughs> ไม่อยากจะพูดที่เราทำมาทั้งหมดผิดหมดเลย แต่ว่ากองทุนรวมที่เราซื้อเนี่ยเฮ้ยบางบางจังหวะนะ มันโตเร็วกว่า พอร์ตเราด้วยซ้ำ
และหลังจากเราได้ใฝ่รู้ก็คือไปเรียนโทด้านการเงินและ
ครับ
mindset เราเปลี่ยนแค่ไหน แล้วก็เรากลับมาในตลาดเป็นคนใหม่ยังไง
นักลงทุนเนี่ยมันมีหลาย mindset มากเลยเนาะแต่ที่ผมคิดแล้วผมแบบรู้สึกว่ามันดีที่สุดเลยคือ
Smart Invest by ttb smart port Podcast เพื่อการลงทุนที่มั่นใจและง่ายขึ้นกว่าเดิม
เราคุยกันมาหลาย episode แล้วนะครับวันนี้เราจะมาขมวดกันนะครับว่าการเดินหน้าลงทุนนะครับอย่างที่ได้มรรคได้ผลกลับมาเป็นรูปเป็นร่างนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างแน่นอนหลายคนนึกถึง mindset การเลือกกองทุนที่เหมาะสมและการบริหารเงินระหว่างทางกันด้วยครับเฟิร์นครับ
วันนี้นะคะเรามีคนหนึ่งที่มีประสบการณ์การลงทุนในกองทุนรวมมานานประมาณ ยี่สิบ ปีเลยนะคะ จะมาแชร์ให้ฟังว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำให้เขาเริ่มต้นลงทุนคืออะไร แล้วก็อะไรเป็นบทบาทที่ทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นกูรูด้านการเงินนะคะ รวมถึงเขามีประสบการณ์ทั้งเชิงบวกแล้วก็เชิงลบตลอด ยี่สิบ ปีในการลงทุนอย่างไรนะคะ ไม่มีใครไม่รู้จักในโลกการลงทุนกับคนนี้ค่ะหมอนัทคลินิกกองทุนนะคะ คุณธนัทศิริวรางกูรสวัสดีค่ะหมอนัทค่
สวัสดีครับ
พี่หมอนัทสวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ สวัสดีเฮียวิทย์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับพี่หมอนัทเริ่มต้นเลยคนจะลงทุนต้องมี mindset ประเภทหนึ่งนะ
อ่า
ต้องมี mentality ที่พร้อม mindset ที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จคืออะไรครับ
จริงๆต้องบอกว่าคนนักลงทุนเนี่ยมันมีหลาย mindset มากเลยเนาะ แต่ที่ผมคิดแล้วผมแบบรู้สึกว่ามันดีที่สุดเลยคือต้องเป็นคนใฝ่รู้นิดนึง
อ่า
เพราะว่านักลงทุนเนี่ยเราต้องแบบเข้าไปศึกษาหาข้อมูลให้เยอะพอนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะพอเราถึงจะมีจุดตัดสินใจในการลงทุนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญสุดเลยคือชอบใฝ่รู้แล้วก็อยากรู้เรื่องการลงทุนเนี่ยเยอะนะครับประมาณนั้น
อย่างจุดเริ่มต้นของพี่หมอนัทตอนที่ลงทุนเนี่ยนะคะ เราลงทุนในอะไร แล้วทำไมเราถึงอยากจะรู้เรื่องการลงทุนอยากย้อนวัยกลับไปนิดนึง
โอ้โหย้อนนานเลยนะ
<laughs>
ย้อนนานเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรียนอยู่สัตวแพทย์
อ่า
ที่จุฬานะครับเอ่อเรียนอยู่เนี่ยเราเห็นแล้วรุ่นพี่เราก็ทำงาน
อืม
เราก็อยากจะหามีตัวช่วยเนาะทำยังไงให้มันมีเหมือนแบบเป็นช่องทางที่มันมีรายได้เพิ่มได้
ค่ะ
นะครับก็สนใจเรื่องลงทุนตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วก็เริ่มต้นลงทุนด้วยเงินตัวเองครั้งแรกเนี่ยก็คือตอนเรียนจบเรียนจบเสร็จปุ๊บได้เงินเดือนเสร็จปุ๊บลงทุนเลย ลงทุนก็คือหุ้นครับซื้อหุ้นก่อนเลย
อ๋อรายตัวเลย
หลายตัวเลยครับ แล้วปีนั้นเนี่ยรับน้องเลย ก็คือ
<laughs> ปีอะไรจำได้ไหม
สองพันเจ็ด
อ๋อก่อนซับไพรม์
โอ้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 
กำลังพีคเลยโอ้โหลงทุนอะไรก็ดีไปหมด
<laughs> จิ้มตัวไหนก็ขึ้น
ใช่ปีถัดไป
หลังจากนั้น
<laughs> ไม่อยากจะพูดนะครับคือถ้าสมมุติว่าผมมีเงินแบบร้อยหนึ่งแล้วกันนะ
<laughs>
อืม
นั้นจำได้เลยเหลือประมาณห้าสิบแบบครึ่งหนึ่งอะนะครับอันนี้เป็น
อืม
mindset อย่างหนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราลงทุนเพราะว่าเราอยากรู้แต่ว่ามันสิ่งที่มันกลับมาคือเฮ้ยความผิดพลาดมันก็มีเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
อ่าฮะ อืม
นะครับ
นะครับพี่หมอนัทไม่แหยงเหรอบางคนลงปั๊บโอ้โหเหมือนเล่นกับไฟ
ครับ
<laughs> ร้อนไม่กล้าเล่นแล้วไม่แหยงฮะ
จริงๆนะชีวิตนะครับผมพูดตรงๆนะแหยงแหยงขนาดแบบว่าเฮ้ยหรือว่าจะไม่ใช่เส้นทางของเราอะไรอย่างเงี้ยเลยนะแต่ว่ามันมีเรื่องนึงก็คือ
ไม่ใช่แนวของเรา
ผมเอาเงินของตัวเองลงทุนเนาะ
อืมอืม
แล้วก็มีเงินที่บ้านด้วย
ครับ
อ้าว
โดนด่าอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกัน
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนหลังเนี่ยเจ็บ
<laughs> เราก็เฮ้ยทำเราจะเอาคืนกับมันยังไงได้บ้างอันนั้นเราเริ่มคิดเอาคืนแล้วนะครับพอเรียนจบสัตวแพทย์เสร็จปุ๊บทำงานอยู่
อา
สองสาม ปี
ค่ะ
ก็เรียนต่อปริญญาโทด้านการเงินเลย
อืมอืมโอ
อ๋อ เปลี่ยนสายเลย
้มุ่งมั่นมากเลยเนี่ย
เราจะเอาคืน
ครับ
<laughs> เราจะเอาคืน
และหลังจากเราได้ใฝ่รู้ก็คือไปเรียนโทด้านการเงินและ
ครับ
mindset เราเปลี่ยนแค่ไหน แล้วก็เรากลับมาในตลาดเป็นคนใหม่ยังไง
ก็ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราคิดไว้ตอนแรกอ่านหนังสือไปทุกอย่างผิดหมดเลยนะครับก็ปโทสอนให้เราเห็นเลยว่าโอ้โหการอ่านงบการเงินน่าสำคัญการเลือกทำพอร์ตลงทุนของเรายังไงอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมจบเนี่ยก็มีเรื่องของ
ค่ะ
corporate finance
อืม
หรือว่าในเรื่องของการเงินของบริษัทด้วย
ค่ะ
ก็ทำให้เราเห็นภาพเลยว่าโอ้ลงทุนจริงๆนะมันไม่ใช่เพียงแค่แบบเราจิ้มตัว
ซื้อๆขายๆหุ้น
ซื้อขายขายนะอ่าไม่ใช่อย่างนั้นเลยมีมีเรื่อง mindset ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอีกแบบนึงเลย
ครับ
อืม ค่ะ
พี่หมอนัทแต่ละคนจะมีพัฒนาสไตล์ของตัวเองขึ้นมาในการลงทุนพี่หมอนัทหาสไตล์ของตัวเองเจอได้อย่างไรครับ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันคือเราก็ลองผิดลองถูกตอนสมัยเริ่มต้นที่ลงทุนครั้งแรกๆเนี่ยเราก็สไตล์หนึ่งก็คืออย่างที่บอกใช้หูบ้างฟังคนอื่นบ้างแล้วก็มานั่งคิดวิเคราะห์เองบ้างอะไรเงี้ยแต่หลังๆเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่าผมลงทุนเนี่ยนอกจากลงทุนในหุ้นรายตัวเราซื้อกองทุนรวมด้วย
อ่า
อืม
กองทุนรวมด้วยนั้นจำได้เลยว่าซื้อพวก แอล ที เอฟ อาร์ เอ็มเอฟ
อ๋อ
อาร์ เอ็ม เอฟ นี่มาก่อนเลย
เอาไว้ลดหย่อนลดหย่อน
ก่อนแอล ที เอฟ อีกเหรอคะ
ก่อน แอลที เอฟ ครับ อาร์ เอ็ม เอฟ นี่นี่มาก่อน แอล ที เอฟ นะ
ทั้งๆที่อายุเรายังน้อยอยู่เลย
advance มากนะคิดแบบนี้ฮะ
ใช่ใช่ เพราะว่ามันมีภาษีเข้ามาข้องเกี่ยวถึงเราอาจจะไม่ได้ซื้อเยอะแต่เราก็แบบเฮ้ยอยากลองดูว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มทดลองคือการลงทุนเนี่ยมันต้องเหมือนลองหลายๆแนวเนาะมีทั้งใช้กองทุนร่วมด้วยใช้หุ้นร่วมด้วยผมไปลงทั้งคอร์สอสังหาริมทรัพย์สมัยก่อนมีอะไรนะ
อ่าอ่า
อาร์ อี ซี ยูสอนเรื่องอสังหาคือแบบคือต้องบอกว่า
อ่าใช่
วันนี้ใฝ่รู้มากนะฮะเนี่ย
<laughs> เขาถึงบอกว่าสิ่งแรกคือต้องใฝ่รู้อ่
ต้องความใฝ่รู้
ใช่แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตอนที่เราเรียนจบมาเราจบ
า
corporate finance จบเรื่องของการวิเคราะห์การเงินบริษัทเนาะมันมีการเงินส่วนบุคคลอีก
อืมอืม
ซี เอฟ พี ซี เอฟ พี เนี่ยผมเรียนจำได้ไปรุ่นที่สี่ที่ห้ารุ่นแรกๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้
ของของสมาคมนักวางแผนการเงินไทยเลยนะจำได้ว่า
ตั้งแต่เริ่มจัดเลย
เรียนจบเนี่ยยังไม่มีข้อสอบเลยอ่ะต้องรอข้อสอบมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั้นก็เลยรู้สึกมองว่าถ้าเราอยากจะมีสไตล์ของตัวเองเนี่ยพอเราเรียนรู้เยอะขึ้นเนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อแต่ละสไตล์เนี่ยมันจะมีมุมนี้นะสมมตินักวางแผนการเงินเขาก็จะมองว่าลงทุนในหุ้นครั้งหนึ่งควรไม่เกินเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเราลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในพอร์ตต้องมีสักเท่าไหร่นะครับพอเราจับทางได้อ๋อโอเคแต่ละสินทรัพย์มีแนวทางแบบนี้เราก็เริ่มทุกอย่างเนี่ยมันขยุมรวมกัน
เออ
อ๋อ่โหนี่ลืมไปเลยว่าเคยเป็นหมอนะ
อา <laughs> ลืมไปเลยใช่ไหม
<laughs> คือจริงๆสนใจเรื่องการเงินก่อนด้วยนะคะทีนี้สิ่งหนึ่งที่เมื่อสักครู่เราคุยกันเนี่ยจริงๆหมอนัทเปิดเพจหมอนัทคลินิกกองทุน
นั่นสิ
ครับ
จริงๆเราเริ่มด้วยหุ้นด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มีแผลด้วย
อืม
ลงทุนกองทุนแรกก็เป็นประหยัดภาษีด้วย ถ้าทำไมเราถึงมาโฟกัสให้ความรู้เรื่องของกองทุนรวมเป็นหลักอะคะ
เอางี้ก่อนความประทับใจก่อนแล้วกันประทับใจแรกคือเราถือหุ้นตอนที่เราเจอซับไพรม์เข้าไปเนี่ยหุ้นมันก็ยังฟื้นแบบยังฟื้นได้ไม่ค่อยดีอ่าแต่ว่ากองทุนรวมที่เราซื้อเนี่ยเฮ้ยบางบางจังหวะนะมันโตเร็วกว่า
อืม อ่าฮะ
อืม
พอร์ตเราด้วยซ้ำ
อ๋อ
แล้วก็เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแสดงหรือว่าเราจะไม่ควรจะบริหารเอง
อือฮะ
<laughs> เราควรต้องให้หน้าที่คนอื่นเขาทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยชอบแล้วก็สนใจในฝั่งกองทุนรวมขึ้นมานะครับก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่คนทั่วไปบางทีอาจจะความรู้ไม่เยอะมากเนาะไม่ต้องไปสรรหาแบบเราไม่ต้องไปเรียนทุกอย่างเหมือนเรา
ครับ
นะครับเขาก็สามารถเลือกลงทุนผ่านกองทุนรวมแล้วมันง่ายขึ้นแล้วก็บางครั้งนะมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่อาจจะดีกว่าการที่เรามานั่งเสียเวลาลงทุนเองด้วยซ้ำนะคืรับก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้คนเนี่ยเข้าใจเรื่องของกองทุนรวมมากขึ้น
ลงทุนเองด้วยซ้ำอ ม
ครับ
ค่ะ
พี่หมอนัทกองทุนรวมเนี่ย universe มันกว้างใหญ่มากนะ
ใช่
เวลาที่เราจะเดินในฐานะผู้ที่มีความรู้
ครับ
เยอะแยะมากมาย เรามีหลักการไหมครับว่าในการเดินหน้าไปดูกองทุนรวมอันไหนเหมาะกับเรา อันไหนน่าจะมีอนาคต อันไหนน่าจะเป็นยังไงใช้หลักการอะไรครับ
จริงๆหลักการง่ายมากเลยคือเราต้องดูความเสี่ยงของตัวเองก่อนว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนซึ่งกองทุนรวมเนี่ยมีความเสี่ยงตั้งแต่ต่ำสุดเลยคือแบบคือใกล้ๆกับฝากเงินเลยอ่ะอ่า
อ๋อเย็นมาก <chuckles>
จนไปถึงแบบเสี่ยงสูงสูงแบบขนาดขาดทุนได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราต้องเลือกก่อนว่าเราความเสี่ยงอยู่เลเวลไหนมันถึงจะไปเลือกประเภทของกองทุนได้ถูกต้องหรือเลือกจากเป้าหมายเราก็ได้เราบอกอีกสักหกเดือนอยากแต่งงานสมมตินะแล้วเราไปเลือกกองทุนหุ้นผมกล้าการันตีนะไม่ได้แต่งแน่นอน
อ๋อ
<laughs> มันไม่เหมาะเลย
<laughs> อันนี้อาจจะมีวัตถุประสงค์แอบแฝงหรือเปล่า
<laughs> เขาอาจจะบอกว่าไม่อยากแต่งอะไรเงี้ยเนาะเออแต่ว่าจริงๆแล้วคือจะให้เห็นทุกคนเห็นจริงๆนะครับว่ากองทุนรวมมันหลากหลายมากถ้าเราเลือกไม่เหมาะกับเป้าหมายของเราเนี่ยมันผิดพลาดแล้วมันก็อาจจะไม่ได้เป้าหมายอย่างที่เราชอบก็ได้
<laughs> อืม ค่ะอ่าฮะนั่นคือเหตุผลแล้วก็เป็นที่มาว่าทำไมวันนี้ยังเป็นหมอนัทคลินิกกองทุนแล้วเรายังลงทุนหุ้นรายตัวไหมหรือว่าแบ่งพอร์ตยังไงเพราะหลายคนมันเชื่อว่าบางทีก็รู้แหละว่าอันไหนเหมาะกับตัวเองแต่ก็อยากจะลองด้วยอยากจะตื่นเต้นไปกับตลาดด้วยหมอนัทแบ่งพอร์ตยังไงให้เป็นตัวเองในวันนี้
นะครับ จริงๆผมลงทุนทั้งหุ้นทั้งกองทุนรวมมีอสังหาด้วยหน่อยนึงนะครับแล้วก็มีซื้อทองเก็บอะไรเงี้ยคือทำทำ
อืม อ่า
หลากหลาย diversify
ทุกอย่างแหละ diversify มากเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็จะมีกองทุนรวมกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะของ cash flow เพราะว่าผมเนี่ยต้องบอกตรงๆผมเป็นฟรีแลนซ์
อ่า
อ่าเป็นฟรีแลนซ์ก็คือแบบทำใครชวนไปไหนเราก็ทำหมดอะนะครับ
<laughs>
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องบริหารเงินก้อนที่เราเก็บมาทั้งชีวิตของเราเนี่ยให้มัน continue ต่อได้
อ่า
และและแล้วผมก็จะแบ่งพอร์ตส่วนหนึ่งนิดหน่อยไม่เยอะมากเอาไว้แบบเข้าใจสินทรัพย์ตัวใหม่ๆคริปโตเคอเรนซีเอ่ยไอ้นู่นไอ้นี่เอ่ยแล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าถูกจังหวะและเป็นสินทรัพย์ที่เราคิดว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่เติบโตได้
โตได้
เราใส่เงินเพิ่มไปอาจจะเป็นจังหวะที่เราได้ผลตอบแทนดีกว่าเดิมด้วยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะทำสองเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน
อืม ค่ะอือฮึ
ครับ หมอนัทบางคนคิดงี้ high risk high return เล่นหุ้นหลายตัว
ครับ
เราไม่เชื่อ fund manager
ครับ
ทำไมหลักการเบื้องต้นเราจึงมองแบบนี้ครับว่าเราอยู่กับกองทุนรวม อันนี้น่าจะเหมาะสมที่สุด
ครับ
ทำไมจึงเป็นแบบนั้นครับ
คือเป็นเรื่องของระยะเวลาด้วยเป็นเรื่องของเวลาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าใครเนี่ยที่เก่งหน่อยมีระยะเวลามากหน่อย
อืม
ผมแนะนำเอาพูดตรงๆนะครับ ลงหุ้นเองอ่ะดีกว่า ลงสินทรัพย์เดี่ยวๆเองดีกว่าถ้ามีเวลาและความเข้าใจใช่
อืม ถ้ามีเวลา
เพราะว่าเจอรุ่นพี่แต่ละคนนะครับ
อาๆๆ
ไม่ว่าจะเป็นแบบนักเทรดระดับมือหนึ่งของเมืองไทย หรือว่า
ค่ะ
ฝั่ง วี ไอก็ตามนะครับ
อาๆๆ
คนเหล่านี้ทำงานแบบจริงจังมากนะ คือใช้เวลาทั้งวันนะครับแปดโมงครึ่งขึ้นมาอ่านงบการเงิน
ใช่ๆ ๆ
อาๆๆ
สิบโมงเข้าไปเทรดเข้าไปซื้อขายดูอะไรอย่างเงี้ยคือ
เป็นอาชีพนักลงทุนเลย
เป็นอาชีพเลยอ่ะแล้วเลิกงานบางทีหกโมงเย็นเสร็จปุ๊บกลับมานั่งดูวันนี้เทรดอะไรไป
หรือไม่ก็ทำแบบ
ทำ trade journal ของตัวเองอะไร
รายงานอา
โอ้
อย่างเงี้ย
โอ
คือคือคือถ้ามีเวลา
้ๆๆๆซึ่งเหมือนเป็น house house หนึ่งอะนะ
ใช่ๆ
ใช่ใช่คือถ้ามีเวลาขนาดนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าลงทุนรายตัวเลยดีกว่า
เออ
อืม
อืมๆๆ
return สูงกว่ามีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
แต่นั่นทำเป็นอาชีพนะ
แต่นั่นคืออาชีพเลยนะนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราเป็นพนักงานประจำคนหนึ่งหรือว่าเราเป็นฟรีแลนซ์ที่รับงานหรือว่าคนไหนก็แล้วแต่ที่รู้สึกว่าเออฉันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะ
อืม
อืม
ครับ
กองทุนรวมดีสุด
อืม
อาโอเค
ค่ะ
อืม
ทีนี้แต่ละช่วงวัยควรจะมีกองทุนรวมที่เขาควรลงทุนต่างกันไหมคะ หรือว่าควรจัดพอร์ตแบบไหนให้เหมาะกับคุณผู้ชมที่อาจจะมีหลากหลายวัยที่ติดตามอยู่
อืมๆ
ก็ต้องบอกว่าต้องเลือกตามวัยเลยหรือตามช่วงเวลาด้วยตามสถานะทางการเงินของตัวเองสามเรื่องนะครับตามช่วงเวลาช่วงเวลาเราอาจจะปรับเปลี่ยนแผนได้
อืม
อืมๆ
ตามวัยก็ถ้าเราอายุมากขึ้นก็ต้องปรับพอร์ตให้ความเสี่ยงเราน้อยลงนะครับ
อือๆๆๆ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะตามสถานะทางการเงินหมายความว่าอะไร
อืม
นึกภาพตามผมเคยเจอพี่ท่านหนึ่ง
อืม
คือเนื่องจากผมเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราเรียนจบนักวางแผนการเงินมาเสร็จปุ๊บเราก็ลองวางแผน
ค่ะ
มีพี่ท่านหนึ่งนะครับจริงๆเขาเป็นผู้บริหารอยู่บริษัทยักษ์ใหญ่เลยแหละ
อืมๆ
เงินเดือนหลัก สามสี่ แสนแล้วตอนนั้นนะครับแกก็ส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์
ค่ะ
นะครับแล้วปรากฏว่าแกก็ส่งลูกเรียนไปแล้วก็ลงทุนไปด้วยขาดทุนขาดทุนเยอะเลยขาดทุนที่
อ๋อ
สามสี่ แสนผมจำจำได้เลยนะแต่แกก็บอกว่ารับความเสี่ยงที่สูงสบายๆนัดขาดทุนแบบนี้ก็ยังไหวอะไร
เออๆ
อะฮะ
อย่างเงี้ย
เออๆๆ
นะครับออพออีกประมาณสัก สี่ห้า เดือนถัดมาแกโทรมาหาผมมาบอกหมอนัทขอปรึกษาหน่อยบอกเกิดอะไรขึ้นพี่พี่มีลูกเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง
โอ้
อ่า
โดยไม่ได้วางแผน
โดยไม่ได้วางแผนไว้อ่ามีลูกขึ้นมาพี่ลองเอาเขาเรียกงบการเงินของพี่เนี่ยทำใน
อืม
Excel แล้วโหพี่ว่าพี่ไม่น่ารอด
อ
โอ้โฮ
ื
เอ่อ
ม
ดูแล้วเนี่ยจะต้องช่วยตัดตัดค่าใช้จ่ายอื่นๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อะฮะ
แล้วก็หลังจากนี้นะหมอนัทนะเรื่องลงทุนเนี่ยพี่จะเพลาๆลงแล้วขอความเสี่ยงน้อยๆเลยเนี่ยไอ้ไอ้เงินที่เราขาดทุนไปเนี่ยมันจ่ายค่าเทอมลูกได้สองเทอมเลยนะอะไรอย่าง
โอ
โอ้โฮเขาเขาคิ
เงี้ย
้
ดอย่างนั้นนะอาหลักคิด
อะฮะ
ใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่า
ค่ะเป้าหมายเปลี่ยน
เป้าหมายเปลี่ยนเลยนะคือเกิดอะไรขึ้นในชีวิตปุ๊บสถานะทางการเงินเราเปลี่ยนเนี่ย บางครั้งเนี่ยความเสี่ยงเราเปลี่ยนตามสินทรัพย์ที่ลงทุนก็ควรจะต้องเปลี่ยนตามไปด้วยเหมือนกัน
อาๆๆๆครับหมอนัทครับอย่างเวลาเราเราทำสิ่งต่างๆเราจะคิดแบบนี้ตอนที่เริ่มต้นลงทุนก็จะบอกให้เราประเมินความเสี่ยงตัวเองนะครับอยากใช้เอาเรื่องของการประเมินความเสี่ยงคนแต่ละคนมี
อืม ๆ
risk appetite ที่ไม่เท่ากันมาโยงเข้ากับเรื่องของการวางแผนการลงทุนที่มีกองทุนรวมและมีสินทรัพย์อื่นๆด้วยครับ
อืมก็ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับสมมติว่าปกติผมจะให้จินตนาการนะครับว่าเอ๊ะเรามีเงินสมมตินะมีเงินเอาเงินเยอะๆหน่อยเนาะมีเงินสัก
อะฮะ
ร้อยล้านอย่างเงี้ย
อะฮะ
อ่าถ้าบอกว่าเราขาดทุนได้สักครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นึกภาพนะมีร้อยล้านหายไปหายไปห้าสิบนะ
โอ้โหต้องใจกล้ามากนะฮะ
เยอะนะน่ะ <laughs>
ถูกไหมฮะ
ต้องใจเด็ดมากนะฮะนั่นน่ะ
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยลงทุนในหุ้นได้ผมบอกเลยสบายๆ
โอเค
อ่าก็คือเนี่ยรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยขาดทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อะฮะ
หุ้นเยอะๆเลยตามสบายเลยนะครับแต่ถ้าบอกว่าโอ้ขาดทุนห้าล้านก็ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ <chuckles>
อ่าอย่างนี้นะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะ
อย่างนี้ก็คือความเสี่ยงต่ำแน่นอน
อะฮะ
โอเค
นะครับเพราะฉะนั้นผมใช้หลักง่ายๆคือหลักจินตนาการได้เลยว่าแบบเอ้ยถ้าเราขาดทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินของเราแต่อย่ายกตัวอย่างแบบเงินน้อยๆนะมีร้อยหนึ่งหายไปห้าสิบ
โอ๊ย รับได้
เออนี่ดีมากนะพูดถึงพูดถึง
หายไป แปดสิบโอเค
absolute number นะ
อืม
ไม่ใช่พูดถึงเปอร์เซ็นต์เพราะเปอร์เซ็นต์ก็อย่างหนึ่งแต่จำนวนนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่ครับเพราะฉะนั้น
มันรู้สึกกว่าเนาะพอพูดถึง
มันรู้สึกกว่า
โอ้
จำนวนน่ะอืม
เจ็บเลยอ่ะเจ็บหนักกว่า
บางคนนี่บอกว่าหายไปห้าล้านก็ไม่ไหวแล้ว
เซละเซละ
ร้องแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งเวลาผมใช้ถามคำถามคนอื่นว่ารับความเสี่ยงได้มากเท่าไหร่เนี่ยใช้เป็นจำนวนเงินเลยดีกว่า
ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ
ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โห
คิดเป็นตัวเลขซะนะคะ จะได้เห็นภาพ แล้วเราเลือกยังไงว่าสมมติมีกองทุนที่มีผลตอบแทนดีนะ แต่ค่าธรรมเนียมสูงกับอีกบางกองทุนผลตอบแทนกลางๆ เช่น Index Fund เนี่ย แต่ค่าธรรมเนียมต่ำ เวลาหมอนัทเลือกเนี่ย เราเปรียบเทียบจากอะไร เพราะมันอาจจะไม่ได้ Apple to Apple ซะทีเดียว
อ่าครับผมคำถามที่ดีมากเวลาเปรียบเทียบนะครับให้หยิบกองทุนประเภทเดียวกันกลุ่มเดียวกันนั้นมาเทียบกัน
อ่า
ยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้คุณเฟิร์นยกตัวอย่างก็คือกองทุน passive เราก็จะเอากองทุน
อืมอืม
passive มาเรียงกันนะ
อืม
แล้วดูว่ากองไหนเนี่ยค่าธรรมเนียมเนี่ยน้อยถูกหน่อยนึงแล้วก็ผลตอบแทนใกล้เคียงกับดัชนีนะ
ค่ะ อืม
คือถ้าเป็นกอง passive เนี่ยเราต้องเขาเรียกหวังผลให้มันใกล้เคียงกับดัชนีหุ้นที่เราลงทุนมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูว่าอันไหนใกล้สุดแล้วก็ค่าธรรมเนียมน้อยสุดเราเอานั้น
อือหือ อ่า
แต่ถ้าในการกลับกันเป็นกอง active กองทุนหุ้นทั่วไปเนี่ยเราก็ต้องเทียบ performance เนาะกองไหนแบบเจ๋งสุดหรือว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นแชมป์อยู่บ่อยๆ
ค่ะ
อ่าเราจะเอากองนั้นแล้วก็ค่าธรรมเนียมตัวไหนที่มันแบบนะสมเหตุสมผลไม่หนีจากกลุ่มมากบางกองนะโอ้โหโดดไปแบบ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไหวเราก็ต้องดูที่มันสมเหตุสมผลเพราะฉะนั้นดูจาก
อืม
performance และเทียบด้วยค่าธรรมเนียมทีหลัง
อืมค่ะ
อืม
ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังในโลกของการลงทุนผ่านกองทุนรวมมีอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆกองทุนรวมเนี่ยทุกอย่าง perfect หมด
อืม
สองเรื่องเท่านั้นเองนะครับเรื่องแรกคือนโยบายของกองทุนเนี่ยมันจำกัด
อืม
จำกัดหมายความว่าอะไรก็คือมันบอกเลยว่ากองทุนนี้ฉันลงกับสินทรัพย์นี่นะนี่นะนี่นะอ่าซึ่งเราจะไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้
อืม
เราจะบอกทำไมพี่ไม่เลือกหุ้นตัวนี้มาทำไมพี่ไม่เอาหุ้นตัวนั้นออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูนโยบายของกองทุนเนี่ยดีๆนะครับอันที่สองนะครับมีค่าธรรมเนียม
อา
อ่าซึ่งกองทุนรวมบางกองเนี่ยค่าธรรมเนียมก็บอกตรงก็บางทีก็สูงเนาะแพงนิดนึงแต่ว่า performance ถามว่าดีไหมก็ดีมากๆเราต้องชั่งใจแล้วเอ๊ะไอ้ผลตอบแทนที่เราได้เนี่ยคุ้มกับต้นทุนที่เราต้องจ่ายเขาทุกๆปีหรือเปล่าเรื่อยๆหรือเปล่านะครับ
หมอนัทครับเวลาการที่จะเข้าไปลงทุนโอเคเราเชื่อใน Fund Managers หมายถึงว่าพวกบรรดาผู้บริหารกองทุนเขาเก่งอยู่แล้วล่ะแต่เราก็จะได้ยินปัจจุบันเนี่ย universe ของคำว่ากองทุนรวมมันเยอะมาก
เยอะครับ
กองทุนไทยกองทุนต่างประเทศเดี๋ยวก็จะมีตลาดใหม่ๆเยอะแยะมากมายไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนครับ
ครับ อืม
จุดเริ่มต้นคือเราก็ได้ยินมานะส่วนใหญ่ก็ตอนนี้อเมริกาดูดีนะ
ครับ
ตอนนี้เวียดนามเดี๋ยวกำลังจะกลับมานะ
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
เริ่มต้นไงดีครับ
เริ่มต้นยังไงดีคำถามนี้ดีมากผมเจอเยอะมากเลยคนส่วนใหญ่ก็จะมาถึงก่อนว่าเอ๊ะฉันน่ะเอ่ออยากจะหากองทุนดีๆสักกองหนึ่งกองไหนดี
อืม นั่นสิ
อ่าเป็นคำถามที่ผมเจอเยอะที่สุดเลย
กว้างเป็นทะเลเลย อาๆ
ผมต้องบอกว่าแต่ละคนเนี่ยลงทุนแตกต่างกัน
อืม
นะครับเพราะอะไรเพราะว่าความเสี่ยงก็จะไม่เหมือนกันสมมติว่าผมบอกว่าผมอยากจะเอ่ออย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยลงทุนระยะสั้นๆ หกเจ็ด เดือนผมก็จะเน้นเป็นพวกกองทุนรวมตลาดเงินกองทุนตราสารหนี้
อ๋อ
ที่ความเสี่ยงต่ำๆนะใส่เงินสมมติมีร้อยหนึ่งเราอาจจะใส่สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อให้มันถึงเป้าหมายของเรานะครับแต่ทางกลับกันถ้าบอกว่าเฮ้ยฉันมีระยะเวลาลงทุนนานหน่อยรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยแบบลงทุนแบบห้าปีสิบปีขึ้นไปเราก็เน้นเลยเอาเงินใส่ลงไปในกองทุนหุ้นได้เยอะหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเราก็จะ
ครับ อืม
scope ต่างกันเพราะฉะนั้นอยากให้ดูที่ความเสี่ยงแล้วก็ระยะเวลาในการลงทุนถ้ารับความเสี่ยงได้ต่ำก็ไปกองทุนที่มันเสี่ยงต่ำๆเนาะเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่อย่างเงี้ยมันจะมีเบอร์ของเขาอยู่นะฮะ
อืมๆ อาๆๆๆ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บอกว่าเออระยะยาวได้ลงทุนเสี่ยงสูงได้หน่อยก็ไปเบอร์ห้าถึงเบอร์เจ็ดเบอร์แปด
อืม
ลักษณะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรา scope ได้น้อยลงแล้วคราวนี้หลายๆคนอาจจะถามว่าเอ๊ะแล้วเราช่วงนี้ลงประเทศไหนลงอะไรยังไงดีอันเนี้ยเป็นแล้วแต่การตัดสินใจของแต่ละท่านเพราะว่าแล้วแต่มุมมองเนาะบางคนบอกไอ้นั่นดีกว่านั่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ควรที่จะหว่านแหไปลงแบบทุกอย่าง
ค่ะ อืม
อืม
นะครับเอาสิ่งที่เราใกล้ตัวยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะบอกว่าผมสนใจเวียดนามนะผมศึกษาเวียดนามเยอะผมอาจจะชอบกองเวียดนามมากกว่าคนอื่นก็ได้ผมอาจจะเน้นเป็นที่กองเวียดนามเยอะเยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อยนึงเพราะฉะนั้นเอาที่ตัวเองถนัด
อืมๆ
อืม
นะครับไม่ใช่แบบคนนั้นมาบลจนั้นมาบอกไอ้นี่กองนี้เลยพี่ขายดีอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะเราก็ไปแล้วอีกคนนึงก็บอกไปขายดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออยากให้
อ๋อๆๆๆ
scope ที่สิ่งที่เราเข้าใจมันก่อนโฟกัสนิดนึงเอา
โฟกัสหน่อย
ค่ะ
เฉพาะสิ่งที่เราเข้าใจ
ไม่ใช่แทงมาทุกตัวนะ
<chuckles>
ถูกต้องฮะแล้วผมเคยเจอ <laughs> เล่าให้ฟังแล้วจะเฮฮามากก็คือมีบางคนเนี่ยซื้อกอง แอล ที เอฟ
ครับ
อะฮะ
แล้ว แอล ที เอฟ เนี่ยผมจำได้ซื้อสิบห้ากองสิบห้าบลจ
โอ้โฮ
โอ้โฮ Super Diversify
แต่มันไม่ diversify หรือเปล่าหมอนัท <chuckles>
ผมก็แอบแซวบอกว่าพี่ครับบลจตรงนั้นมีมียี่สิบสองบลจบอกประเทศไทยมีหมดยี่สิบสองบลจพี่
ใช่ค่ะ
เขาขายครบอะครับ
พี่ซื้ออีกเจ็ดกองพี่ก็ครบเลย complete your collection นะครับไม่ต้องถามผมก็ได้ว่ากองไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเพราะว่าต้องบอกว่าการที่เราซื้อกองทุนคล้ายๆกันลักษณะเดียวกันเนี่ยมันเหมือนกันมันทำให้จริงๆแทนที่มันจะ
อือฮึ
diversify
อ๋อ
มันกลายเป็นกระจุกเพราะว่ากองทุนบางกองก็ไปเลือกหุ้นตัวเดียวกัน
อืม
อ่า
ค่ะและ แอลที เอฟ นโยบายก็คือหุ้นไทยเกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเกือบจะคล้ายกันแล้ว
ใช่ อ่า แล้วผมกล้าบอกเลยนะถ้าซื้อ แอล ที เอฟ เกินเจ็ดกองนะผมบอกข้างคุณข้างในได้หมดเลยว่ามันจะมีตัวไหนบ้างซึ่งมันจะซ้ำกัน
ตัวไหนบ้าง <chuckles> อะฮะอะฮะ
อ่าซึ่งมันจะซ้ำกันจริงๆดีสุดคือเลือกกองที่เราแบบดูแล้วว่า performance เขาสม่ำเสมอหรือว่ามีค่าธรรมเนียมที่มันไม่แพงนะครับซึ่งเดี๋ยวสรุปให้ว่าจะต้องดูยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า
นะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพว่าเออเวลาเลือกกองทุนเนี่ยเลือกสักสองกองสองกองก็พอแล้ว
โอเคทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกองทุนรวมส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงผลการดำเนินงานในอดีตนะคะหมอนัทซึ่งเราก็รู้ว่ามันไม่ได้การันตีอนาคตแต่มันก็เป็น
นะครับ
indicator ที่เราพอวัดได้แต่ครั้นเนี่ยเราจะดูยังไงให้เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เราเป๋ไปเพราะว่าปีที่ผ่านมาจะดีมากแต่ก็ใช่ว่าพอเราลงทุนปุ๊บจะดีเหมือนกับ
อืม
หลายกองที่ในช่วงรอบเศรษฐกิจที่ไม่เหมือนกันมันก็ทำให้บางคนก็บาดเจ็บจากการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยค่ะ
ที่ผ่านมา จริงๆกองทุนรวมเนี่ยเวลาเราเลือกเนี่ยต้องบอกเป็นสินทรัพย์เดียวนะครับที่ต้องดูผลตอบแทนย้อนหลังร่วมด้วย
อืม
กองทุนรวมจะไม่เหมือนสินทรัพย์อื่นสินทรัพย์อื่นเราจะมองอนาคตเอ๊ะหุ้นจะเป็นยังไงตราสารหนี้จะเบี้ยวหนี้เราไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะดูลักษณะนั้นแต่ว่ากองทุนรวมต้องดูย้อนหลังเพราะอะไรเพราะว่าคนบริหารกองนั้นคือผู้จัดการกองทุนผู้จัดการกองทุนเปรียบหน้าที่เป็นเสมือนแบบเป็นโค้ชของของทีมฟุตบอลน่ะ
อาๆๆๆ อาๆโอเค
เพราะฉะนั้นการเลือกกองทุนเหมือนเลือกทีมฟุตบอลเราต้องดูว่าในอดีตเนี่ยเขาอะไรนะเป็นแชมป์ไหมตก
อา
อ๋อเกียรติประวัติเขาเป็นไง
ตกชั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับอ่าเพราะว่าทีมนี้เป็นคนที่บริหารมาตลอด
อะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูผลตอบแทนย้อนหลังร่วมด้วย
ฮะ อืม
เทคนิคของผมคือดูสามปีห้าปีเป็นหลักว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ
หมอนัทคะถ้าพูดแบบนี้เมื่อสักครู่หมอนัทบอกว่าเดี๋ยวจะมีคำแนะนำเนาะว่าเอ๊ะแล้วถ้าอยากจะลงทุนเรามีวิธีเลือกกองทุนให้ตอบโจทย์ยังไง
ใช่ ครับข้อแรกเลยนะครับก็เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วแหละก็คือสินทรัพย์ต้องดี
อา
อืมๆ
คือเราดูแล้วมันสามารถเติบโตระยะยาวได้อาจจะเป็นลักษณะของเขาเรียกกลุ่ม สินค้าหรือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจก็ได้ยกตัวอย่างเช่นอาจจะบอกว่าสุขภาพ
อืมๆ
เรามองแล้วโอ้โหสุขภาพนะ healthcare ทั้งหลายเนี่ยอีกสักห้าปีเจ็ดปีธุรกิจมันโตขึ้นเรื่อยๆมีวัคซีนมียาใหม่ๆมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาในกลุ่มสุขภาพมากขึ้น
ค่ะ
และเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่
อาๆ
อ่าอย่างเงี้ยถ้าเรามองโอ้โหเฮ้ยอย่างนี้เราก็น่าจะนะเติบโตได้ในระยะยาวหรืออาจจะเป็นพวกแพลตฟอร์มหรือว่าเป็นที่ธุรกิจที่เป็นต้นน้ำของเทคโนโลยีก็ได้
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรนะเทคโนโลยีในเรื่องของคลาวด์ต่างๆนะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพวกฟินเทคที่จะมาทดแทนแบบธนาคารแบบดั้งเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับรวมไปถึงพวก
อื ม ค่ะ
เอ ไอ อย่างนี้ก็มาแรงนะครับพวกนี้ก็เป็นธุรกิจที่ผมบอกเลยว่าก็น่าสนใจนะ
อืมๆ
มีอนาคต
มีอนาคตนะหรือจะเป็นประเทศบางประเทศก็ได้ที่บอก จี ดี พี โตสูงๆประชากรโตขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆมีโอกาสในการเติบโตเหล่านี้ผมบอกเลยว่าสินทรัพย์เหล่านี้น่าสนใจ
ค่ะ อะฮะ
อือๆๆๆ
อ่าก็เราเลือกสินทรัพย์เหล่านี้ไว้กองไว้ก่อนนะครับ
อา อันนี้อย่างแรก
ข้อแรกก่อนอ่าสินทรัพย์เหล่านี้คือดีแน่นอนนะครับอันที่สองครับฝีมือของผู้จัดการกองทุน
ค่ะ อืม
ต้องเขาเรียกว่าสม่ำเสมอแล้วกันผมไม่เรียกว่าแบบเก่ง
ต้องดีโดดไม่จำเป็น
อาๆโอเคๆอืม
อ่าต้องสม่ำเสมอคือไม่ใช่ว่าแบบเดี๋ยวปีนึงดีเลิศเลยนะปีถัดไปอยู่ข้างล่างเลยนะ
อาๆๆ เอ่อปีเป็นแชมป์ปีตกชั้นงี้ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาครับอย่างที่ผมบอกไว้ก็คืออยากให้เลือกจากผลตอบแทนย้อนหลังห้าปีย้อนหลังนะครับเพราะว่าจริงๆมันมี
อืม
paper เลยนะครับกลตเลยเคยทำไว้ว่าเออถ้าคุณไปลงทุนกับกองทุนไหนที่ผลตอบแทนย้อนหลังดีๆหน่อยห้าปีสามปีเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่มันดีต่อเนื่องไปด้วยในอนาคต
อืม
อืมๆๆ
นะครับซึ่งผมว่าดีเลยแล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆด้วยนะครับแล้วก็สังเกตนะครับหลายๆสำนักก็จะใช้เวลาเขาดูกองทุนเนี่ยดูที่ห้าปีสามปีเป็นหลักนะครับอ่าเป็นลักษณะประมาณแบบ
อืม
อันนี้คือส่วนที่สองดูผลตอบแทนย้อนหลัง
นี้ อย่างที่สองครับ อันที่สามครับค่าธรรมเนียมครับต้องต้องไม่แพง
อืมๆ ครับ
อ่าค่าธรรมเนียมดู
แพงคือเท่าไหร่คะ
นั่นสิ
อ่าอ่านี่คือความยากแล้วนะครับค่าธรรมเนียมที่ผมพูดถึงเนี่ยเอาค่าธรรมเนียมก่อนนะ
อะฮะ อา
ค่าธรรมเนียมที่เรียกว่าค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุน
อืม
ก็คือพูดง่ายๆมันถูกหั่นจาก เอ็น เอ วี ไปเลยจากมูลค่าหน่วยไปเลยซึ่งบางทีเราไม่ได้สังเกต
อ่าซื้อร้อยอาจจะได้เก้าสิบเก้า
อะฮะ
อ่าเราไม่ได้สังเกตนะครับซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเพราะว่ามันถูกเก็บทุกวันมันไม่ได้เก็บแบบเก็บเป็นรายปีนะมันเขียนว่าเก็บเป็นรายปี
อืมๆ
สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะไรเงี้ยไม่ใช่มันเก็บเป็นรายวันนะครับมันหารเป็นรายวัน คราวนี้ประเด็นก็คือเอ่อไหนถูกไหนแพงจริงๆเนี่ยถ้าเราเอากองทุนประเภทเดียวกันมาเมื่อกี้ผมบอกสมมติกองทุนสุขภาพ
ค่ะ
มา rank กันปุ๊บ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 แล้วเราเลือกกองทุนจากผลตอบแทนเนาะกองทุนไหนที่มันสม่ำเสมอ
อือฮึ
เราจะเลือกได้ประมาณสักสามกอง
อืม
ผมกล้าบอกเลยนะมีสักสามกองแน่ๆ
อืม
สามกองเนี้ยกองทุนไหนค่าธรรมเนียมถูกสุดเราเอาอันนั้น
อา
อื
อ่
ม
ค่าธรรมเนียมเขาปรับไหมอะคะหมอนัท
า มีปรับแต่น้อยมากนะครับไม่ไม่ไม่บ่อยคือแบบผมบอกเลยห้าปีหรือเจ็ดปีหรือแบบนานๆอาจจะสักทีนึงหรือบางบางกองเนี่ยหลายหลายปีสิบปีมาแล้วก็ยังไม่ปรับค่าธรรมเนียมนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะปรับค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ไม่ได้แบบบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นค่าธรรมเนียมก็ต้องดูด้วยจะได้ไปด้วยกันได้
อา ค่ะ อืม อันนี้ปัจจัยที่สาม
ครับผมอ่าอันที่สี่อันสุดท้ายนะครับก็คือต้องมีการจัดพอร์ตอย่างเหมาะสมด้วย
อือฮึ
คือพอเราไปเลือกหลายตัวเนี่ยเราก็โอ้โหไปแบบไปใส่เงินซะเยอะเลยนะครับแล้วก็บางครั้งถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาโอ้เงินหายเยอะนั้นทำยังไงดีต้องมีพอร์ต
อื
อย่างเหมาะสมนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับเราจะได้ไม่เสี่ยงจนเกินไป
ม ค่ะ อืม
อืม
เลือกของที่ดีในระยะยาวนะคะ เลือกผลตอบแทนย้อนหลังที่สม่ำเสมอนะคะ เลือกค่าธรรมเนียมที่ใน tier เดียวกันถูกที่สุด และสุดท้ายก็คือต้องจัดพอร์ตด้วยนะคะ
ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
นะครับหมอนะครับไหนๆก็จะบอกว่าการลงทุนนะครับการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงในกองทุนรวมเองก็คงมีความเสี่ยง
ครับ
ความเสี่ยงที่นักลงทุนควรระวัง
อืม
มีอะไรบ้างครับ
บางคนเนี่ยซื้อกองทุนเนี่ยอาจจะไม่ดูประเภทของกองทุน
อืม
นะครับก็ไปซื้อประเภทที่เสี่ยงสูงตลอดอย่างสมัยก่อนเนี่ย
อืม
อ๋อ
แอล ที เอฟ มันก็คือกองทุนหุ้นไทยนะห่ลายๆคนไม่รู้ซื้อบอกว่าเป็นกองทุนลดหย่อนภาษีพอซื้อซื้อซื้อสักพักหนึ่ง
ใช
แอล ที เอฟ เต็มพอร์ตเลยพอเวลาหุ้นลงทีก็
อืม ปาดเหงื่อเลยนะคะ
ร้องไห้เลยถูกไหมฮะอ่ามันเป็นลงเพราะลงมันลงทั้งแผงเลยทั้งทั้งทั้งพอร์ต
อ๋อ โอ้
แอล ที เอฟ ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นจริงๆนักลงทุนเนี่ยหนึ่งความเสี่ยงอันแรกเลย
ครับ
อืม
คือบางคนกระจายพอร์ตไม่เป็นอยากให้มีสินทรัพย์
กระจายพอร์ตไม่เป็น
มีสินทรัพย์ที่มันหลากหลาย
อือฮึ
ยิ่งสินทรัพย์หลากหลายโอกาสขาดทุนยิ่งน้อยลงผมบอกเลยว่าเป็นลักษณะนั้นเลยแล้วก็อย่างช่วงนี้หลายๆคนบอกอุ๊ยขาดทุนหุ้นไทยอะไรเงี้ยนะผมบอกตรงนะถ้ามีพอร์ตต่างประเทศด้วยมีทองคำอยู่นี้ด้วยอสังหาอยู่นี้ตอนนี้จริงๆเป็นช่วงเวลาที่คุณ
อืม
enjoy กับกำไรบางสินทรัพย์ได้เลยนะ
อืมอืม
อืม
แล้วถ้าใครไม่มีเวลามากขึ้นไปอีก หรือว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอาจจะไม่สามารถเลือกการลงทุนหรือกองทุนรวมด้วยตัวเองล่ะคะควรทำยังไงคะหมอ
อ๋อเดี๋ยวนี้เนี่ยบริการในเรื่องของการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยมีเยอะมากอย่าง ttb Smart Port เนี่ยเขามีพอร์ตตั้งแต่เสี่ยงต่ำยันเสี่ยงสูงให้เราเลือกเลยก็คือบางคนบอกว่าแหมบางช่วงนะเราก็ไม่ได้มีเวลาเลยแบบโดยเฉพาะอาชีพยุ่งๆอย่างคุณหมอเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเออโหจัดพอร์ตเองยังไม่มีเวลาเลยก็มาเลือกพอร์ตที่เป็นสำเร็จรูปลักษณะนี้เนี่ยเขาก็มีการปรับพอร์ตให้มีการ
ค่ะ
rebalance ทำนู่นทำนี่ให้เราตลอดทางเพราะฉะนั้นเราแค่เลือกเองว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้สูงกลางต่ำนะครับตามพอร์ตทั้งมีทั้งหมดทั้งห้าเนี่ยลองดูว่าชอบแบบไหนและที่สำคัญเขามีการแบบปรับกองทุนข้างในด้วยนะ
ค่ะ อา
อ่าซึ่งบางทีบางช่วงจังหวะนะครับ cycle ของธุรกิจเนี่ยจะแตกต่างกันเขาอาจจะมีอย่างเช่นแบบช่วงนี้ธุรกิจ
อืม
healthcare อาจจะมาก็ใส่ healthcare ลงไปเอานู่นอันนี้ออกให้เราบริการให้เราหมดเลยมันก็จะง่ายกับคนที่แบบ ยุ่งมากๆ และไม่มีเวลาด้วย
เริ่มต้นแค่บาทเดียวด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงทุนก็คือการใฝ่รู้นะคะ อย่างที่หมอนัทเล่าให้ฟังแล้วก็ประสบการณ์ตรงเนี่ยหมอนัทใฝ่รู้มากจริงๆนะคะ
อืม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 
ทั้งไป take course เรื่องของการลงทุนแบบเป็นปริญญาโทเลยนะคะ รวมถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็ลงมือลงทุนเองมีประสบการณ์ที่อาจจะแย่บ้างในช่วงต้น แต่ว่าหลังจากเรียนรู้สไตล์ของตัวเองก็สามารถตอบโจทย์ในโลกการลงทุน แล้วก็อยู่มาได้วันนี้เนี่ยนะคะ นับสองทศวรรษแล้วนะคะ รวมถึงเป็นกูรูแล้วก็ให้คำแนะนำกับพวกเราด้วย อย่าลืมนะคะ สี่ ปัจจัยสำคัญที่สุดในเรื่องการเลือกกองทุนรวม ก็คือ หนึ่ง ต้องดูก่อนว่าเราลงทุนอะไรมีอนาคตหรือเปล่าในระยะยาว สอง ก็คือดูผลตอบแทนนะคะว่าดีสม่ำเสมอแค่ไหน สาม คือค่าธรรมเนียมต้องต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับ tier และสุดท้ายก็คือต้องจัดพอร์ตด้วย อย่าลงทุนสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง เพราะว่าการกระจายความเสี่ยงก็เท่ากับเป็นการกระจายโอกาสไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ
นี่ต้องเรียกว่าครบเครื่องต้องแบบนี้นะครับ เพราะว่าการลงทุนไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความอดทน เรื่องของเวลา แต่เรื่องของความรู้ ความกระตือรือร้น การพิจารณาทุกอย่างอย่างมีสตินะครับ ทั้งผลที่เราจะได้ เรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง และทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณหมอนัทมากๆที่มาคุยกับเราในวันนี้ ขอบคุณมากครับหมอนัทครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ttb Smart Port เนี่ยก็เป็นโมเดลการลงทุนกองทุนรวมที่เหมาะกับนักลงทุนหน้าใหม่นะครับ เพราะมีผู้เชี่ยวชาญในการคัดจัดปรับกองทุน เริ่มต้นได้เพียง หนึ่ง บาท และที่สำคัญสามารถเลือกความเสี่ยงได้ตามต้องการ